มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักรวตาร ซึ่งเป็นการถ่ายทอดการแสดงกฤษดาภินิหารของพระจักราหรือนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระราม วันนี้เราเข้าดูรอบตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็น เมื่อมาถึงเราก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆของศูนย์วัฒนธรรมนะคะ จะเห็นประชาชนคนที่เข้ามาดู เข้าแถวกันถ่ายรูปตามสถานที่ที่ได้จัดไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของศูนย์วัฒนธรรมนะคะ ก็จะสวยงามแปลกตาไป แล้วแต่ละปีที่มีการจัดโขน ซึ่งปีนี้พระจักรวตารเป็นการจับตอนตั้งแต่พระอินทร์ เหล่าเทพนิกรพากันไปอัญเชิญพระนารายณ์ในขณะที่ประทับอยู่บนบัลลังก์อนันตนาคราช พร้อมพระลักษมีพระชายา ให้เสด็จลงมาปราบทุกเข็ญ พระนารายณ์จุติลงมาเป็นพระราม ส่วนพระลักษมี ลงมาเป็นนางสีดา ปฐมเหตุแห่งการต่อสู้ปราบอธรรมก็คือทศกัณฐ์และพญาติวงศ์ ดำเนินเรื่องตั้งแต่ทศกัณฐ์สั่งให้มาลิศแปลงกายเป็นกวางทองเข้าไปล่อลวงพระรามให้ตามกวาง แล้วลักนางสีดาขึ้นรถเหาะไปยังกรุงลงกา เป็นเหตุให้เกิดสงครามระหว่างกองทัพพระรามและทศกัณฐ์ เรื่องราวสนุกสนานมากค่ะ ปีนี้เป็นการฉลองสองโอกาสมหามงคลของปวงชนชาวไทยได้แก่ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษา และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบนะคะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ มีการทำเอฟเฟกต์แล้วก็การแสดงสวยงามมากจริงๆอยากให้ไปดูนะคะ ปีต่อไปเพราะปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกาถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งวันวันนี้ที่เราจัดทำคลิปก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้วก็น่าจะไม่ทันแต่ปีหน้าอยากให้ไป จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แสดงว่าได้มีเรื่องอะไรบ้างแล้วที่ทางมูลนิธิได้ทำมาเป็นโขน แต่ละตอนนะคะ ส่วนอันนี้เป็น prop ที่เขาทำจัดขึ้นมาเป็นรูปของพระนารายณ์นะคะ จัดแต่งได้สวยงามเหมือนเสมือนจริงมาก เป็นจุดที่ไฮไลท์ถ่ายรูป และอันนี้ก็คือจุดของทศกัณฐ์นะคะ จะยืนคู่กันกับพระนารายณ์นะคะ ก็คือพระรามนั่นเอง คนก็จะให้ความสนใจในการถ่ายรูป prop ก่อนที่จะเข้าไปในงานนะคะ ก่อนที่จะ ได้เข้าเริ่มชม ก็จะมีการถ่ายรูป ซึ่งคนให้ความสนใจเข้าไปถ่ายรูป นางสีดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระรามค่ะ ทำภาพแต่ละภาพออกมาสวยงามมากเลยค่ะ มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะ อันนี้ก็คือกวางทองนะคะ ที่เรากล่าวถึงก็คือมาลิศนั่นเอง ที่ทศกัณฐ์ให้แปลงร่างมา อันนี้ก็คือหนุมาน ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกของพระราม และหนุมานก็มีการตั้งกองทัพไว้รอพระรามแล้ว เนื่องจากนางสวาหะผู้เป็นแม่ได้สั่งความไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทศกัณฐ์นะคะ นี่คือ พระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ งดงามมากค่ะ ยิ่งใหญ่ สมพระเกียรติท่าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น รูป หน้ากากนะคะ ไม่ใช่หน้ากากเป็นหัวโขนค่ะ ที่เอามาตั้งเป็นรูปยักษ์นะคะ แล้วก็จะมีวิธีทำ อันนี้คือนางยักษ์สัมมนขานะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้เกิดเรื่องราวรามากของการลบลาฆ่าฟัน ระหว่างพระยักษ์ลิงวุ่นวายไปทั้งกรุงลงกา ชมพูและขีดขินสืบเนื่องมาจากว่านางกำลังช้ำใจที่สามีก็คือชิวหานั่นเอง ถูกทศกัณฐ์ตัดลิ้นแล้วก็ขาดใจตายด้วยความเข้าใจผิด ก็จึงออกไปเดินทางหาความสำราญใจแล้วบังเอิญก็ไปเจอชายหนุ่มรูปงามสองคนกำลังอาบน้ำอยู่ในป่านั่นก็คือพระรามกับพระลักษณ์นางจึงแปลงกายเป็นสาวงามนะคะ เข้าไป นางต้องตาต้องใจพระรามนั่นเอง แต่พระรามก็ไม่ ได้สนใจแล้วนางก็ยังลบเล้าอยู่ เป็นเหตุให้พระรามจึงว่านางเป็นนางแพทย์สยาบริพาทออกมานะคะ นางสมณขาก็ยังวิ่งตามก็ไม่ได้สนใจจนไปถึงอาสม นางก็เดินไปเห็นนางสีดาซึ่งมีรูปร่างงดงาม สวยงาม จึงเข้าใจผิดคิดว่าอ๋อนี่เองต้นเหตุที่ทำให้พระรามไม่สนใจตนเองจึงจะเข้าไปทำร้ายนางสีดาพระรามเห็นก็เข้าขวางจนถูกพระลักษณ์ตัดมือตัดเท้าจมูกและหูเป็นการลงโทษนางจึงไปฟ้องทศกัณฐ์และก็ใส่ไฟว่านางเจอสตรีรูปงามอยู่ในป่านะหน้าตางามมากนางจะเอามาช่วยเอ่อนางจะเอามาถวายทศกัณฐ์แต่ว่าก็ถูกทำร้ายจึงมาฟ้องและก็ยุให้ทศกัณฐ์นั้น ไปลักนางสีดาก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาเป็น ตำนานในส่วนของ ศึกระหว่างพระรามกับพระลักษณ์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นตอนที่จบแล้วนะคะเขาก็อนุญาตให้ถ่ายทำเอ่อเอ่อถ่ายรูปวิดีโอได้นะคะก็สวยงามนักแสดงก็ออกมาขอบคุณนะคะ สวยงามทุกฉากค่ะนั่งไม่ติดเลยเราอยากให้ไปดูนะคะ